สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะทริปนี้ก็เป็นทริปที่พาเด็กๆมาเที่ยวกันนะคะ ที่สัตหีบเนาะเป็นทริปที่เป็นช่วงที่ปิดเทอมแรกของเด็กๆกันนะคะ ที่เห็นบรรยากาศอยู่นี้นะคะ ก็คือท่าเรือเขาหมาจอนะคะ ก็คือท่าเรือที่จะไปเกาะแสมสารหรือว่าเกาะขามกันนะคะ อันนี้ก็คือว่าบรรยากาศแบบสวยมากนะคะ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ เป็นบรรยากาศที่ตะวันใกล้จะตกดินแล้วเนาะก็เลยพาเด็กๆมาเดินที่ท่าเรือเขาหมาจอกันค่ะท่าเรือเขาหมาจอตรงนี้นะคะ อยู่ที่สัตหีบเนาะเป็นท่าเรือที่จะไปเกาะแสมสารหรือว่าเกาะขามกันนะคะ บรรยากาศก็ช่วงเย็นๆก็สวยมากเลยนะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นกันเนาะยิ่งธัญญานะคะ <laughs> น้องธัญญาก็แบบชอบนะคะเวลาปิดเทอมเด็กๆก็จะชอบมาทะเลกันเนาะ ไปดูกันว่าธัญญาเจออะไรกันบ้างนะคะ แกบอกว่า บรรยากาศสวยมากเลยแม่ แล้วก็น้ำใสๆนะคะ เห็นปลาด้วยเดี๋ยวไปดูเขาเห็นปลาอะไรกันค่ะ
ไหนปลา
อะไรอ่ะ
ไหนปลาอ๋อนั่นไง
เต็มเลย
มีปลาด้วยอู้
อุ้ยปลานิโม่เหรอนั่นน่ะตรงนั้นอ่ะ
ไหน ไหน
นั่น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 
ทำไมไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
น้ำใสจนเห็นปลา อุ้ยปลา น่ารักจัง
อุ้ยตรงนี้แล้วมาตรงนี้
ไหนลูก
ชัดมาก
โอ้น้ำใสจนเห็นปลาเลยอ่ะ เยอะเลย
อยากกระโดด
ดู
กระทุ่มมัน ตรงนี้ลึกไหม
ลึกมากเลยค่ะอุ้ยหนูปลาสีปลาสวยเนาะ
สวยมาก
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาโอ้ปลาเยอะมากเลย
ไปหาทางลงอีกโอ้
โอ้ น้ำใสจนเห็นปลาน่ะ
มาเร็วๆมันจะหาย
ไหนไหนไหน
นี่สองตัวเห็นแค่สามแล้วสาม
ไหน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 
สี่ห้าหก นี่
ไหน
เต็มเลยนั่น
อ๋อ
ทะเลตรงนี้เป็นทะเลที่ขึ้นชื่อว่ามีน้ำใสมากใสมากจนเห็นปลาโดยที่เราไม่ต้องไปดำน้ำดูก็ได้นะคะ
โอเค ปะ
ปลาอยู่ที่นี่สวยงามเป็นปลาแบบสีสวยมากเลยนะคะ ใครที่ชอบมาดูแบบธรรมชาติแบบนี้ก็ มาดูได้ไม่ผิดหวังนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ใกล้ค่ำแล้วนะคะ เป็นบรรยากาศที่ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะคะ นี่เป็นแบบสวยอะ่ะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็ต้องให้ มาดูกันเองนะคะว่าจะสวยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นท่าเรือที่จะพาเราไปเกาะขาม หรือว่าเกาะแสมสารกันนะคะ มันจะมีท่าเรือไปตลอดเลยนะคะ ทุกๆชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับไปที่พักกันนะคะ เด็กๆเขาก็จะมาเต้นขยองขยแยงอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> ก่อนที่จะกลับเนาะ ขอเอาจากท่าสองท่าก่อนนะคะ <laughs> หลังจากนั้นเราก็จะเดิน